สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกท้าทายของบทที่ 7 กันค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกท้าทายของเราจะอยู่ในหน้า 195 นะคะ ข้อที่ 1 เขาให้เราเติมคำตอบ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างภาพแรก เด็กๆเห็นใครคะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไรใส่เสื้อสีเขียว อ้วนๆ เขาชื่อขุนใช่ไหมคะ ขุนกับต้นกล้า ใครหนักกว่ากัน ยังจำได้ไหมคะ คนที่อยู่ต่ำกว่าจะเป็นยังไงเอ่ย หนักกว่าหรือเบากว่า หนักกว่านั่นเอง ส่วนคนที่อยู่สูงกว่าก็คือจะเบากว่า เราเรียนกันไปแล้ว จากภาพเด็กๆเห็นใครอยู่ต่ำกว่าคะ ขุนนั่นเอง แสดงว่าขุนหนักกว่าต้นกล้านั่นเองเอาเด็กๆก็เติมเลยค่ะ ขุนเขียนยังไง ขออุนอ ขุน หนักกว่าต้นกล้า ตอโอนอตน ตนไม่โท ต้น กอลออากลากลาไม้โทกล้า ต้นกล้าภาพต่อไปเป็นใบบัวกับต้นกล้าใช่ไหมคะ ใครหนักกว่า เด็กๆดูภาพ คนที่อยู่ต่ำกว่าจะหนักกว่านั่นก็คือใคร ต้นกล้านั่นเอง หนักกว่าใบบัว ดังนั้นก็จะแสดงได้ว่าเลย ขุนหนักกว่าใบบัวใช่ไหมคะ เพราะว่าขุนเขาหนักกว่าต้นกล้าอีก และภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆเห็นใครเอ่ย ใบบัวกับเพื่อนใส่ชุดสีชมพูชื่ออะไรเอ่ย แก้วตานั่นเอง ใบบัวเขาอยู่ต่ำกว่า แสดงว่าใบบัวเป็นอย่างไรคะ หนักกว่าแก้วตานั่นเอง คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าใครหนักที่สุด ใครเบาที่สุดนั่นเอง ตอบได้ไหมคะตรงนี้ให้เด็กๆตอบเองได้เลยค่ะ ดูดีๆก่อนตอบนะ มาดูข้อที่2นะคะ เขาให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมพร้อมให้เหตุผล เรามาดูเครื่องชั่งสปริง บนจานรองมีถั่วกวนใช่ไหมคะ ถั่วกวนหนัก 1 กิโลกรัม เขาบอกว่านำถั่วกวนมาปั้นใหม่เป็นก้อน ถั่วกวนก้อนนี้จะหนักมากกว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม หรือน้อยกว่า 1 กิโลกรัม เด็กๆคิดว่าอย่างไรคะ ลองคิดก่อน หลายๆคนตอบครูเบแล้ว มันจะเป็นอย่างไรเลย ก็ต้องเท่ากับ 1 กิโลกรัมเหมือนเดิมเลยใช่ไหม เพราะอะไรคะเด็กๆ เราจะตอบว่าอะไรดี เพราะเราใช้ถั่วกวนน้ำหนักเท่าเดิมมาปั้นใหม่เป็นรูปร่างเป็นก้อนใหม่เท่านั้นเองค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้านำก้อนนี้นำมาปั้นใหม่เป็นก้อนกลมๆเล็กๆ มันจะหนักมากกว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม หรือน้อยกว่า 1 กิโลกรัมนะ เด็กๆลองคิดสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ เท่ากับ 1 กิโลกรัมเหมือนเดิมนั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะถั่วกวนน้ำหนักเท่าเดิม ที่เปลี่ยนเฉพาะรูปร่างเท่านั้นเป็นก้อนกลมๆเท่านั้นเองค่ะ
ต่อไปหน้า 197 นะคะ ข้อที่ 3 แก้วตาขายข้าวสาร 2 วัน วันจันทร์และวันอังคาร รวมกันได้ 10 กิโลกรัม วันจันทร์ขายข้าวสารได้มากกว่าวันอังคาร 2 กิโลกรัม วันจันทร์แก้วตาขายข้าวสารได้กี่กิโลกรัม และวันอังคารขายข้าวสารได้กี่กิโลกรัมค่ะ คุณครูเขาบอกว่าใครมีวิธีการคิดได้มากกว่า 1 วิธีเก่งมากค่ะ แต่เด็กๆลองหาวิธีการของตนเองนะคะ แล้วก็หาคำตอบได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญจะต้องดูด้วยนะคะว่าโจทย์เขาถามอะไร แล้วเขากำหนดอะไรมาบ้าง ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบเลยนะคะ